นี้เรามาซื้อขอ
วันนี้มาซื้อของกันนะคะ
ง
เดินซื้อของกันก่อนแป๊บหนึ่ง
ฮะ ไม่หรอกมันดูด
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
มันดูดมันดูด
เมื่อกี้เก็บไว้ไม่อยู่ ฮะแม่บอกว่า
เมื่อกี้พี่ออกัสกลัวเมื่อกี้อะไรหรอก
เมื่อกี้ผมจับแล้วเก็บไม่อยู่ครับเมื่อกี้ ทำไมเหมือนจมูกไอเดียเป็น
เขาเหรอ
ใช่ ไหน พี่หนุนจะดูอะไรนะ น้ำยาเนาะ
ไม่อยาก
ออกกัสระวังนะลูก น้ำยา ไม่ใช่น้ำยาช่องหนูเลยช่องหกอ่ะพี่
เคยใช้ไหม
หนูว่าไม่หนูใช้ของไอ้นี่
นี่อันนี้หอมนะ
หนูใช้หนูใช้ของ เนี่ย หนูใช้สีสีอะไรแล้วว่า
อันนี้ก็หอมนะ
ไม่ใช่ เนี่ย ใช้ของอันนี้ เนี่ย ผลิตภัณฑ์นี้หอมมากเลยนะคะ ตัวนี้ ใช่ พอดีมาซื้อของเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็หยิบจับอะไรมาก็เป็นคลิปกันหมดเลยนะคะ <laughs> ทำอะไรก็ไม่ให้เสียเวลานะพี่กันเนาะ
ครับผมวันนี้จะไปซ้อมบอลนะครับ
วันนี้เราก็จะมาเลือก อ๋อ เดี๋ยวเลือกซื้อของเสร็จนะคะ เดี๋ยวประมาณสี่โมงเราก็ต้องพาพี่ออกัสไปซ้อมบอล
ทำบอล
เนี่ยแหละค่ะ มนุษย์แม่วันหยุดก็ไม่ได้หยุด
มาซื้อของ
มันหยุดมาซื้อของ ซื้อของ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปเสร็จ ทำงานบ้านทำงานบ้านเสร็จ
ผมจะบอกข่าวร้ายนะครับ
แล้วก็พาพี่ออกัสไปเตะบอลอีก โอ้โห พอตอนเย็นมาทำกับข้าวอีก
เมื่อวานผมล้ม
อ๋อ พี่ออกัสล้ม
ครับดูแผลสิ
ไหน ดูแผลนะคะ แผลพี่ออกัส
ครับ นี่ครับ
อืม
ล้มมาเล่นบอล ฮะ มันเจ็บมากอยู่
เจ็บ ได้หรือยังพี่หนุน พาพี่เขาก็มาซื้อของด้วยนะคะ กำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาอะไร เนี่ยน้ำยารีดผ้าอยู่ฝั่งนี้ค่ะ เนี่ยที่มีเตารีดใช่ไหม ของไฟลาย
ใช่ไหมใช่
แต่อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นเนี่ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยค่ะทุกคนเนี่ย
อันนี้ก็หอมนี่เหรอราคานี้เหรอ
ใช่ เนี่ยยี่สิบบาท
ราคาไหน ใครบอก
ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่ง
ยี่สิบบาทซื้อหนึ่งเท่ากับฟรีหนึ่งเราก็ได้สองถุงไงได้ฟรีฟรีหนึ่งถุงบาทใช่
โคตรคุ้มเลย
โคตรคุ้มเลยพี่ออกัสบอก
ไม่ใช่ ราคานี้หรือราคานี้เนี่ยเขาติดราคาเนี้ยตกลงราคานี้นี่
ใช่เหรอ
ราคาตัวไหนนี่ราคานี้
ไม่
ราคาไหนคะ นี่แล้วไอ้สามสี่อะไรพวกนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่ใช่ป้ายราคา
นั่นเห็นไหม
ถ้าป้ายราคาจะเป็นสีเหลืองค่ะ
ใช
คือราคานี้
ลูกค้า
่
เหรอ
ใช
ใช่จ้ะ
่
อ๋อ เอาป่ะเอาไหมเอาไหม
พี่ก็เถียงแล้วไม่เอาหนูมีแล้ว หนูพี่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้างั้นมันก็ขาดทุนสิถ้างั้นหนึ่งแถมหนึ่งละห้าสิบสี่บาท คนก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าร้อนเนาะคนก็อยากจะเดินห้างกันซื้อของเดินเที่ยวเล่นอย่างเงี้ยค่ะข้างนอกร้อนมาก ร้อนจริงๆขอโทษนะคะ เวลาเข็นรถเข็นขอโทษด้วยนะลูก พี่ออกัสเข็นรถเข็น
ไอเดียล่ะ
แล้วเราเข็นรถเข็นขึ้นข้างบนก่อนนะคะ
หกเลย หกเลย
อะไรหกอ่ะ
น้ำ
จริงเหรอ น้ำหกแล้ว หกเยอะไหม
ไม่เยอะครับ
นี่พี่น้องเขาน่ารักมากช่วยดึงรถเข็นด้วย คิดตังค์เหรอหรือว่าเดินเที่ยวก่อน เดินเล่นก่อนก็ได้นะคุณ เจอทุเรียนค่ะ ดูดิ ทุเรียนน่าทานมาก
ดูนิ้วก้อยผมอยู่
ใหญ่มากค่ะ ทุเรียนใหญ่มาก ไป
ไปเดินเล่นตรงนั้นได้ไหมครับ
เดินตรงไหน เดี๋ยวลองดูกล่องข้าวก่อนนะคะใกล้จะเปิดเทอมแล้วมันจะมีวันที่เรียนพิเศษนะน้องเขาจะห่อข้าวไป ออกัสกับไอเดียจะห่อข้าวไปโรงเรียนแบบนี้ก็ดีนะคะมีสองช่องช่องใส่กับข้าวแล้วก็ช่องใส่ข้าว
มีแล้ว
อืมแต่มันมีช่องไหมที่แม่ซื้อให้ลูกอะลูก
ไม่ เอาอันนี้อะค่ะแม่
เดี๋ยวตกลงกัน อันไหนคะ
อันนี้
อ๋อสีชมพูอ่ะสรุปไอเดียเอาสีชมพูนะคะ อืม แม่ดูให้พี่กัสก่อนให้เอากัสสี ฟ้า ได้ละโอเคไหนได้สีอะไรคะ
นี่ได้สี ฟ้าแล้วก็ได้สีชมพ
โอเคสีชมพูของใคร
ู ไอเดีย
ขอสีฟ้าของใคร
กั
โอเค ไปเดินกันต่อ ซื้อของเราก็เสร็จนานนั่นแหละนะคะแต่คือเราก็ไม่อยากจะออกไปข้างนอกมันร้อนก็เลยเดินเที่ยวเล่นหน่อยค่ะ ขอเดินเที่ยวเล่นหน่อยนะคะ วันนี้วันหยุดแม่แม่ขอมันขอตากแอร์ที่ห้างแต่ก็ช่วยจ่ายค่าไฟนะคะในการซื้อสินค้าค่ะ
การ์ดสวยไหม ติดไอ้นี่
นี่นี่ค่ะพากันมาเจอของเล่นใหม่ค่ะทุกคนเจอของเล่นใหม่แล้ว
สวยป่ะ
สวย
สวย
นี่ดูนี่ค่ะทุกคนดู
ระวังมันหักนะลูก
ลองใส่ดิ
เหรอ
นี่หล่อโก้
ลองสิ
<laughs> แม่ได้แว่นแล้ว
นี่
เท่าไหร่อ่ะแม่
เท่าไหร่
แม่คะ
อยากได้อ่ะ
ไม่ได้
ดูไอเดียสิ
อันนั้นอันนั้นเท่าไหร่
ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้านี่มันคืออะไร
ไหนดูดิไหนลองดิไหนเอาจากตรงไหนมา
ศูนย์จุดเจ็ดห้าหรอ
เหมือนคนแก่เลย
เจ็ดห้าไหนลองดูว่า
เหมือนคนแก่
อันนี้
เข้ากันไหม
อืม
อันนี้คือเอ้ยเป็นออฟตัสนี่หว่า
คือมองไกลแล้วชัด
ขอไปวัดสายตากันได้ไหม
มาเจอชุดแล้วค่ะ
ไม่ใส่นะแม่มันโป๊
ราคาตามนี้เหรอ
อ้าวไม่ใส่นะคะแม่มันโป๊พี่ไอเดียบอก
นี่แม่ต้องใส่แบบนี้ แม่แม่ต้องใส่กางเกง
โอเคค่ะเดี๋ยวแม่ก็จะได้ไปคิดตังค์แล้วนะคะ
ไป
เดี๋ยวจะพาเด็กๆกลับแล้วเดี๋ยวต้องไปดูชุดนักเรียนให้ไอเดียต่ออีก นะคะ
ไป
ไปลูกมาไปคิดตังค์เร็วพี่ออกัสไอเดีย
อยากได้ว่ะ
เดี๋ยวต้องไปวัดสายตาก่อนลูกเราจะได้รู้ โอเคนะคะบ๊าย